โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮียโหลดทีก็ตกเลย เธอมาแล้ว
Bell, no more fucking around.
เบล หยุดลีลาละ
What did Perseus say?
เพื่อนพูดเลยบ้าง
Where is he?
มันอยู่ไหน แล้วกูเป็นใครวะ
You're disoriented, Bell.
เธอละสับสนเบ ล
We'll explain everything later.
เดี๋ยวเราจะอธิบายที่หลัง
Right now,
แต่ตอน นี้
we need to help each other.
เราต้องช่วยกันและกันแล้วกัน แล้ว ไล่เพอร์ซิลมันอยู่ไหนวะ
Where is Perseus? You tell us, Bell.
เพอร์ซิลอยู่ไหนล่ะเธอ ต้องบอกฉันเบล
That's what this whole fucking thing is about.
นั่นคือทั้งหมดที่ต้องพูด
Bell,
เบล
you were one of Perseus's agents.
เธอคือหนึ่งในเพอร์เอเจน
His associate Arash Kadivar turned on you at the Aztec Hotel.
อาราช คาราบาหักหลังเธอและทิ้งไว้ที่ไอ ตัวเกม
Left you for dead.
ไม่ทิ้งไว้ไม่ทิ้งกู
When the plane leaves Trabzon, stop at
เราจะเพน เราจะเครื่องบินออกจากตนเราไปอยู่ที่ดูก้านั่นแหละที่เธอรู้
This. Here's what you don't know.
และนี่คือสิ่งที่เธอไม่รู้
Perseus won't be there.
เพอร์ซิลจะไม่ไปที่นั่น
None of these hired guns are going to leave Duga alive.
แล้วก็พวกผู้มือปืนรับจ้างออกไปจากที่นั่นไม่ได้แน่นอน
Dump their bodies in the forest,
พวก
and I will move the weapons to Volkov in Berlin.
เราคงจะทิ้งพวกมันไว้ที่ ศพพวกมันไว้ที่เนี่ยเราจะส่งอาวุธที่โวคอฟที่เบอร์ลิน
From there,
หลังจากนั้นเราก็จะไปเราจะบินไปที่สโลเวสกี้
But I have other plans for you.
แต่ฉันมีแผนอะไร เลยให้เธอ
Perseus thinks too highly of you.
เพอร์ซิอุสให้ โอ้ชดชื่นเธอมาก
I don't want the competition.
ฉันไม่อยากแข่งกับใครวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
We were there.
เราอยู่ที่นั่น
We found you after everything went down.
แล้วเราเจอเธอแล้วก็ทุกอย่าง คราวนี้ มีผู้รอดชีวิตอยู่ อ่ะกูเชื่อก็ได้วะ
The CIA reinvented you.
CIA ตั้งชื่อใหม่กับเธอเบล
We needed to give you a new identity to replace the old.
โอ้ เราต้องตั้งตัวตนใหม่แทนที่ตัวเก่า
It was Park's idea to make you MI6.
จะเป็นความ คิดของปาร์ตี้เลยเป็น
She wanted you did that.
เธอนายได้สำเนียงเธอไปด้วยนะ กูเป็นคนเริ่มจากเอเมซิกอ่ะ
Utilize your language
แล้วเราก็ใช้ทักษะการถอดรหัสของเธอ เป็นของแถมไปด้วย
The bigger challenge was
แต่ สิ่งที่ยากสุดคือความทรงจำ
The CIA's MK Ultra program used Adler's missions in Vietnam as a template.
โครงการรับสมองของ CIA ใช้
You to have that shared experience, that lifelong bond,
ภารกิจที่ เวียดนามของแอดเลอร์
establish trust.
เพื่อให้นาย คุ้นเคยกับเรา เอา แล้วสรุปกูไม่เคยไปเวียดนามหรอ ไม่
Count yourself lucky.
ยังดียัง โชคดีนะ
You've only had those memories for a few months. Me?
ใน
I've been living with them for over a decade.
ถ้าเป็นฉันแล้วก็คงจะ แล้ว ถ้าเปลี่ยนผมมันจะช่วยอะไรได้
Interrogation didn't work with you, but thanks to MK Ultra's research,
การ สอบสวนมันไม่ได้ผลกับเธอนะต้องขอบคุณการไอโครงการ
we believed you were someone else.
รักสมอง
We could leave you to
เขาเพื่อนนายเชื่อว่านายเป็นคนอื่น โอเค แล้วกูให้อะไร ไป
Enough to get us where we are today, but we're not finished yet.
แต่เรายังไม่หมดหรอก
We have a job to do.
เรามีงานต้องทำ
Bell,
เบล
come on, you got a job to do.
มาเลยเรามีงานต้องทำ
You got a job to do.
เรามีงานต้องทำ เหี้ย ร้อน
The trigger phrase kept you in line, but it didn't get us everything we needed.
ความร้อน แต่เราก็ยังไม่ได้
Your innermost secrets were always locked behind a
เราเกือบจะเธอก็จะเข้าถึงเข้าไปแล้วเอาไว้อะไรอยู่ในตู้ตลอด
Bell,
เบล
I realize you probably hate us right
ฉันรู้ว่าเธอเกลียดพวกเรามากว่าสิ่ง
what we've done to you.
ที่ทำกับเธอแต่ฉันอยาก
I just need you to fully understand the stakes.
ให้เธอเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้
What you do right now is not about me, it's not about you,
ที่ทำตอน นี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อฉันหรือเพื่อนเธอแต่มันเกี่ยวกับคนทั้งล้าน
it's about millions of people fucking. It's about stopping someone who, in the end, has no true allegiance to anyone other than itself.
แล้วก็เพื่อหยุด คนที่จะ ทำเพื่อตัวเอง
So tell me,
เอาล่ะบอกกูมา
where is Perseus?
ไอ้เพอร์ซิอุสอยู่ไหน
Once we control the green
หลังจากที่เราควบคุมแสงสีเขียวได้
we will detonate them all from the safety
พวก เราจะกดมันในที่ที่ปลอดภัยแห่งโซโลเวสกี้
Solovetsky.
โซโล
This is your chance to find who you really are, Bell.
นี่เป็นโอกาสที่จะค้นหาตัวตนของเธอเบล
Where is Perseus?
เพอร์ซิอุสอยู่ไหน
From the safety of Solovetsky. Solovetsky.
กูตอบโซโลเวสกี้นั่นแหละ เอาคืนหน่อยเว้ย โซโลเวสกี้อ่ะ
Sims, get Washington on the line.
ซิม ต่อสายไปที่วอชิงตัน
Everyone else gear up.
ทุกคนพร้อมเถอะ เราจะออกไปเลย เย่
You made the right choice, Bell.
เธอทำถูกแล้วเบล
You're still one of us.
เธอจะเป็นพวกเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เพื่อคนนับล้านเว้ย ยินดียินดี วู้เพื่อคนนับล้านเราช่วยได้
Perseus.
เพอร์ซิอุส
The CIA's analysts consider him to be the single
คนที่ CIA ต้องการที่สุด
largest threat to the free world.
ในโลกเสรี
You've been given an important task. Protecting our very way of life from the great evil.
ป้องกัน ให้จากสิ่งชั่วร้าย
The United States and its allies slowly consume that which is dear to us.
พวกสหรัฐอเมริกากำลังกลืนกินสิ่งพวกเราเป็นอยู่
We are hours away from Perseus detonating nuclear bombs in every major European city.
พวกเราอยู่ห่างไม่กี่ชั่วโมงที่จะซื้อจะกด
We'll do whatever it takes.
ระเบิด เราจะทำไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
Some of us will cross the line
บางคนของพวกเรา อาจต้องข้าม
to make sure the line's still there in the morning.
เพื่อให้รู้ว่า yes เค
No one's gonna brand us heroes or villains.
ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นฮีโร่หรืออะไร
They don't know us.
พวกเขาไม่รู้จักเรา
As for me,
สำหรับฉัน
I've been chasing this ghost for 13 years.
ฉันเป็นผีมาตลอด30 ปีละ
That ends now.
มันจะกำลังจะจบ Final Countdown สโลเวสกี้ก่อนสโลเวสกี้อยู่รัสเซียไปเอาคืนแล้วเว้ย มาทางขวา เบลคอส่งกอมาให้ส่งของมาเลย ไม่หรอกไอ้พวกนี้ต้องชดใช้ที่จากการลาซา เราจะการสโลเวสกี้อยู่ในทางรอง ทุกหน่วย EMP กำลังพร้อม อีก400น็อต ไอ้เจ้านี่จะถึงที่นี่12 นาฬิกา เราจะนัด ดูวิทยุ งานของเราคือต้องจัดการเอกันให้หมด ไปเรียบร้อย EMP เบลิคอฟให้ยืมมา เว้ยไปโอ้ EMP อะไรก็ เชี่ยแม่งไปเลย จัดการพวกคนชั่ว เจ้าพวกคนชั่วเจ้าพวกคนชั่ว ล่อแม่งสโลเวสกี้เนี่ย เอาคืนหน่อยสัตว์เอื้อ กูยิง ไปวอลไม่ชิน สาดให้หมดเลย ไม่ยิงทีละนัดละสาดแม่งเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว โว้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  ไปเลย ไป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  ล่อตูดแม่งเอ้ย เอกันด้านหน้า RPG อยู่ไหนไม่รู้ ไปเบลปาสโมกไปสวย มีสโมกก็ไปบอก ไม่สาวุธทางขวาอาวุธอุ้ยเหี้ย เอ้าเฮ้ยกด E ไม่ได้อ่ะ จะเอามาเป็นโล่หน่อย ปาสโมกไปก่อน โอ้ยเฮียเฮียเพื่อนเพื่อนเพื่อน เรามีปืนอะไรบ้างวะ เนี่ยโหซอง sniper ปาไปโอ้ยโทษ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  มาเอาโล่มาหน่อย เอาเป็นโล่ ตายไปมึง กูมีวิธีละ ไปมึงเป็นโลกกู <laughs> สบาย โลไม่ห่วย อุ๊โอ้โห หลบไม่ทัน sorry sorry ปาระเบิดไปนู้น ปาควันไป ปาระเบิดไปด้วย ปาไปแล้วเว้ย ต้องการโล่มนุษย์จาก EA ต้องการโล่มนุษย์เอาโล่มนุษย์มา ต้องเล่นบุกแผนไป มาเป็นโล่กู ไปวางซีโฟหน่อย โอเคถอยไปซีโฟเราจะระเบิด สวยหนึ่ง รอแม่ง
Adler, this is Hudson. Have you cleared the AA guns?
เฮ้ยเคกัน
These bombers.
เราต้องทิ้งระเบิดนะเฮ้ยอีกหนึ่งเคลียร์แล้ว
Good enough. I can't risk an early strike. We only got one shot at this.
เรามีแค่ครั้งเดียวนะไอ้เบล คิดว่ารัว โอเค ไฟฉาย โอ้ เฮีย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  ตายมึง เฮ้ยเรากลับมากานาต้า โอ้โห เรามี โอ้โอ้โอ้โห แฟตมีไหมไม่ปาวะเยี่ย mission ที่กูโง่ใช่ไหม อาจจะ ไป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 เฮียตายบ่อยเกิน โห กานาตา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 โอ้โห ลนลน รู้แล้วรู้แล้ว อย่าเอามาเลยสเปร์ เยี่ยมมีสเปร์มึงโหดเหรอ เฮ้ย ไอ้เลยเห็นยังวูดเรามีเวลามาแล้ว โอ้โห อาสโอ้ยโอ้โห มีปืนกลหนักเหรอ เอาสัตว์เดี๋ยวเขาแล้ว โอ้โหโอ้โหไอสัตว์ กูมือตะแปร ไอ้เลยเห็นยังวูดเราไม่มีเวลาแล้วเราต้องบอกให้ฮัสซันยืนมา ยืนนี่ก่อน ต้องปืนกลละ โอเคคำสั่งรับทราบ โอ้ เฮียระเบิดกันจะระเบิดแล้วเหรอแป๊บนึง ต้องเล่นงี้ละ โอ้ โอ้โหมีของดีมีของเอาคืนไปไม่เอาระเบิด โอ้โห โอ้ มีในการที่คุณคู่ควร มีในการที่คุณคู่ควร แปะระเบิดก่อน โอเค เราอยู่ในพื้นที่นะเบลเราต้องรีบไป โอ้เยี่ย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  โอ้โห ชิบหายเลย
They did it, Mr.
พวกเขาทำได้แล้วครับท่านประธานาธิบดี
President. Stopped the nukes.
พวกเขาหยุดระเบิดได้แล้ว
Thank God.
ขอบคุณ พระเจ้า
And the CIA.
ขอบคุณ CIA
Did they get Perseus?
ผมมาเก็บไม่ครับท่าน
No, sir. His whereabouts are unknown.
เขาอยู่ไหนไม่รู้
And a Russian response?
แล้วกลุ่มรัสเซียล่ะไม่มีครับ
Nothing. We're seeing signs of confusion. It's possible this was all a rogue operation.
เพอร์ซิลไม่แน่
Perseus may not have been following orders from Moscow.
เพอร์ซิล อาจจะไม่ได้มี คำสั่งมาจากมอสโก โดยตรง
Well, I'll be damned. Maybe we have something in common after all.
พวกเรา ไม่แน่เราจะ มีสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันหน่วย Black Ops เหมือนกันเปล่า แบบนี้ไม่ใช่ครับแบบนี้เพอร์ซิลแบบคิดเองเออเองอย่างเงี้ย
Stopped him.
เราอยู่เขาได้แล้ว
Tomorrow's a history. What's your situation down there?
สถานการณ์เป็นไงบ้างข้างล่างอ่ะ
Come in.
ตอบหน่อย
Woods, have you found them yet?
วูด หาว่าเขาเจอยัง ทางนี้ นี่กูโดนเสด็จทับหน้ามาช่วยหน่อย โอ้โหเหี้ย โย่
Take my hand, Bell.
จับมือเราไอ้เบล
We did it.
เราทำได้
This is a message to Perseus.
นี่คือ ข้อความถึงเพอร์ซิอุส
Those that'll follow him.
แล้วก็ผู้ติดตามเขา
We don't just sit back and hope for the best.
เราจะไม่นั่งเฉยๆแล้วก็รอความหวังหรอก นะ
We'll make the best happen.
เราทำสิ่งที่ดีที่สุด
This is how wars are won, Bell.
นี่คือการชนะสงครามเบล ยังไงต่อวะ
Do you have an update on Qasim Javadi?
มีการอัปเดตจากคาซีม
Yeah,
ไหมใช่หลังจากที่จับคา
after capturing Qasim Javadi, we've convinced him he's better off working for us
ซีมเจ้าวะเนี่ย เราเกลี้ยกล่อมให้เขามา
rather than against us.
ทำงานกับเรา
The death of Arash Kadivar opens a path for Qasim to take control of their network.
การตายของอาราสก็ จะทำให้คา ซีม ไป ควบคุม
He'll give us deeper insight into Soviet activity in the Middle East, and with our resources behind him,
เขา เป็นสายสืบให้กับพวก เรา
he should be able to influence regional affairs for years to come.
What about Anton Volkov?
แล้วแอทานโวคอฟอะ
Volkov has become a prime source of information since his capture.
โวคอฟเนี่ยเป็นแหล่งข่าวให้กับพวกเราเลยหลังจากที่เขาโดนจับหลังจากที่
After interrogating him,
สอบสวนเขา
MI6 quickly established a series of listening posts in East Berlin.
MI6 เริ่ม สอบสวนเกี่ยวกับเขาเลย
We've already intercepted messages from the KGB to assets throughout the city. We're poking holes in the Iron Curtain.
Iron Curtain
How did the cleanup in Havana go?
แล้ว
We were able to recover Adrian Azoulay's body from the compound in Cuba.
การ เราก็หาศพของ เอเจนต์เนี่ย
President Reagan personally reached out to his family and his casket's in transit to Tel Aviv.
ของ ประธานาธิบดีเรแกนติดต่อไปให้ ครอบครัวเขาโดยตรงเลย
As you know, Helen Park returned to London.
อย่างที่คุณรู้เฮเลน ปาร์คกลับมาที่ลอนดอนแล้ว
Continue to recover from her injuries there.
เธอไปรักษาตัวอาการบาด
Afterwards, MI6 plans to give her a task force dedicated to finding Perseus.
เจ็บหลังจากนั้น MI6 ก็ ตั้งใจจะให้เธอเข้ามาเพื่อตา มหาพระเธอ
What about the rest of the team?
แล้วหนึ่งที่เหลือ
They got off Solovetsky before the Soviets could send in forces to investigate.
เราจะคอออกจากโซโลเวียตก่อนที่ทหารโซเวียตจะเข้า มา
Take some time to heal up,
สอบสวน
then it's back to work.
อาจจะใช้เวลาสักหน่อยในการนี้นี่เขาจะกลับมาทำงานได้
We may have stopped Perseus, but his rats are still nesting all around us.
เราจะหยุดเพอร์ซิลได้แต่ว่า
Thanks to the help
พวกหนูเขากำลังยิง อยู่
of one of our own.
ต้องขอบคุณนะ
Not anymore.
ไม่อีกแล้ว ล่ะ
We took down that son of a bitch Aldrich, as well as his key assets here in the States.
พวกเราจะ กัดไอ้นี้แล้ว เพราะมันคือคนเดียวที่ได้เข้าไป
Take Perseus a while to recover from this one.
มันทำให้เพอร์ซิลกลับมาอีกนาน
What about Europe?
วัดแล้ว ยุโรป อ่ะ
Not only did we stop a nuclear attack,
ไม่ใช่แค่ เราที่อยู่ในนี้
we managed to take out Major Vadim Rudnik.
เรา จัดการ
That should be a significant blow to Perseus's European network.
พันตรีนี่แหละ เพราะมันจะ ทำให้ในบทเขา
We also flushed one of Rudnik's key assets down the shitter.
เดียว
There's a couple left, and eventually they'll hit the sewer too.
แต่ยังเหลือบาง คน
Well, you're a wordsmith, Hudson.
โอ้ยเจ๋งดีฮัสสัน
And Bell.
แล้วเบลล่ะ ไม่รู้ครับ เอาว่าไง
Arctic air.
ทะเลอากาศ อาร์ก
Clears the head, doesn't it?
มันทำให้สบาย มันได้สบาย ใช่ไหม
Bell, you made two extraordinary sacrifices to stop Perseus.
เบล นายทำสองอย่างเธอทำสองอย่างที่ดีมากนะ หยุดฟูซิล
One's without your knowledge.
หนึ่งคือความรู้ของเธอ
The other, you made that decision of your own accord.
อย่างหนึ่ง คือ เธอเลือกทางด้วยตัวเอง
I just want you to know that this
อยากให้รู้ว่า
thing that's happened,
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอและฉันเนี่ย
it was always for the greater good.
มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะ
You're a goddamn hero, you know that, kid.
เธอคือฮีโร่หรือเปล่าหนู
Heroes have to make sacrifices.
ฮีโร่ที่ต้องเสียสละ
That's why when I ask you for one,
นั่นคือสิ่งที่ฉันจะขอเธออีกอย่างหนึ่งฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
it was never personal.
นี่ไม่ใช่การแค้นคือศัตรูเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งยิงกู เอาเรียบร้อยแล้วโดนปิดปากแล้วมึงเอ้ย เราคนใกล้ตัวของเพอร์ซิอุสนี่เนาะ จะโดนปิดปากก็ไม่ใช่เรื่องอะ โอเค จบกันสักที สำหรับซีรีส์ Call of Duty Black Ops Cold War นั่นเองนะ จบสักที สนุกดีสนุกดีชอบชอบชอบ ก็ นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเบลเป็นไงครับ ก็อย่างที่รู้ครับ มันตายครับ เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นคนใกล้ตัวเราก็ต้องโดนปิดปากไป คนอื่นก็ไปตามน้ำไปนะ ถ้างั้นก็ ขอจบสำหรับซีรีส์ Call of Duty Black Ops Cold War นะ เจอกันใหม่ในซีรีส์หน้าหรือจะเป็นเกมอื่นสำหรับนี้ก็ลาไปก่อน See you again next day จ้า